โอ้โห ซ้ายกินขวาเลยครับตอนนี้อีกเจ้ายังไม่ได้ขึ้นเลยครับ <laughs> นี่นะครับ ดูครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผม ตรงกลางไม่กินนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ที่ช้อนที่ช้อนมีอันเดียวเหรอ
เดี๋ยวรอกัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาสวิงมานี่ก่อนดิ
อันนั้นน่ะหักไปแล้ว
ขอสวิงหน่อยขอสวิงหน่อย
อ้าว
เอา
เลยเลยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ได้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 
จะอยู่ได้หรือเปล่ามันจะอยู่หรือเปล่า
ฮะ
มันขาดคาข้างใน
เนอะ
มันไม่ได้ หักคา
อ่ะวางเธอให้หน่อย
เฮ้ยงั้นลอยลงน้ำอีกแล้ว
สวยงามพระรามแปดครับ
ได้กว่าแล้ว
สวิงก็ไม่เป็นใจซะเหลือเกิน
สวยงามพระรามเก้าครับ